มาในเรื่องของ Google กันบ้างครับ ล่าสุดกำลังพัฒนาจุดเชื่อมต่อสำหรับโปรแกรมออกกำลังกายเรียกว่า Fitness API ให้กับอุปกรณ์ต่อพ่วงครับนี่รุกแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่า Wearable Computer กำลังมา
นี่
ถ้าเกิด Google ไม่ทำให้ Android มันเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ เดี๋ยวจะตกขบวนได้ Google เดินหน้าพัฒนา Fitness API นะครับ API ย่อมาจาก Application Program Interface ก็คือจุดเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกับระบบของเขาอะ
อื่นๆแล้วแต่
นะฮะซึ่งจะรองรับการใช้งานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แบบสวมใส่เพื่อติดตามสภาพร่างกายของเรา ซึ่งไอ้ Fitness API นี้จะทำให้นักพัฒนาสามารถเข้าดูหรือแก้ไข ระบบการติดตามสภาพร่างกาย และข้อมูลการทำกิจกรรมออกกำลังกายต่างๆนี่สุประเดชเนี่ยเขาปั่นจักรยานบ่อย
อืม ใช่ฮะ
ปั่นมาบ้านผมนะฮะที่บางนากิโล8ปั่นมาจากอ่อนนุชนี่ต้องมีประมาณสัก
ครับ เออ
30 โลเป็นอย่างน้อย
ก็ทั้งหมดวันนั้นที่ผมปั่นเสร็จเบ็ดเสร็จประมาณ50โล
นั่นนะสิครับ
เออ
แต่สังเกตไหมฮะยังอ้วนอยู่
เออ
จึงจำเป็นจะต้องมีการติดตามสภาพร่างกายสุประเดชว่า
ฮะ
หลังปั่นแล้วเนี่ยมันไปกินอะไร <laughs> ถูกไหมอาจารย์สุประเดช
ผมก็กินแบบทุกคนทั่วๆไปเขากินกัน
คนทั่วไป3คนนั่นแหละครับ
<laughs> สองเอง
เรื่องของเรื่องไปดูกันต่อนะครับ ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือนะครับ หรือเขียนข้อมูลนะครับ ทั้งข้อมูลดิบและข้อมูลที่อะไรขออภัยไม่ใช่อ่านหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหรือเขียนข้อมูล ทั้งข้อมูลดิบและข้อมูลที่ผ่านการแปลงมาแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมอื่นว่า Google ตั้งใจจะปล่อย API นี้เมื่อไหร่ และยังไม่แน่ใจว่าจะมาพร้อม Android รุ่นต่อไปที่ถัดจาก KitKat 4.4 หรือไม่นะครับ
นี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปล่อยซอฟต์แวร์ช่วยเหลือผู้พัฒนาฮาร์ดแวร์อื่นๆกลับกันของฝั่ง Apple ไง Apple มีตัวชิป Movement ชิปจากการเคลื่อนไหวไงก็ให้นักพัฒนาเขียนเข้าชิปตัวนี้แทนก็เรียกได้ว่าคนหนึงออกฮาร์ดแวร์คนหนึงออกซอฟต์แวร์
แต่ฝั่ง Google ไม่ใช่ให้คนมาร่วมพัฒนา
ถูกต้อง
ว่ากันไป